พัฒน์ให้การสนับสนุน โอ้ยหมัดตอกซ้าย มาซ้ายสับไปซ้าย แม่ยังยิ้มอยู่ครับไอ้ตูดงอน
โอ้ แม่ยิ้มครับ
ดาวเหนือน้อยฉายาไอ้ตูดงอนครับ
เก็บอาการโอ้ขวามาคือด้วยซ้าย
ต่อยซ้าย เออ ทีมงานเสี่ยต๊ะดงยาง ต้องมีแถวอุทุมพรเมืองจันทร์ต่อยซ้าย ศอกซ้าย
แปดหมื่นกับสี่พันครับแม่ดูว่าเป็นเกมสั้นหรือเกมยาวพี่แดง
โอ้ย โอ้ยเริ่มจับแล้วต่อยซ้ายยังเย็นอยู่ครับไอ้ตูดงอน ดาวเหนือนั่นน้องเก่งนี่น้องเก่งลูกพี่ต่อยซ้ายโอ้ยมันขวาเจอมาซ้ายคืน้
โอ กะคืนด้วยหมัด
แม่ แม่ โอ้ยเล่นการคอครับแข้งขวาเริ่มพอมา แม่ท้าทายครับแต่ด้านของชัยอลาง ว่าได้ต้องว่าครับขยับขยับไปแยบขวา นี่เริ่ม
นี่ขำไปเรื่อยวันระยะเอาด้วยแข้งไปครับ โอ้แข้งกับหมัด
โอ้ ยซ้าย ซ้ายลำตัว ซ้ายยับขวา
เอา
โอ้ย
แข้งไป
ซ้ายแข้งขวาสวนขึ้นในมันซ้าย
แม่ใครจะแม่นกว่ากันเลยครับแบบนี้ครับ ไม่ยืนกันไม่ห่างครับ ดูว่าแข้งขวากับหมัดซ้ายครับหมดยกที่สองครับ
ยก ที่สามครับ
ครึ่งทางแล้วครับยกสามเอาขวามาขึ้นด้วยซ้าย
โอ้ ย ต่อยซ้ายอ้าว
เอาเอาเริ่มจะโดนแล้ว
อ้าว แข้งขวาแล้วก็ต่อยซ้าย โอ้โหเล่นที่ ลำตัวครับ นะมีเล่นล่างต่อยขวาหลังซ้ายลำตัว อ่าดาวเดือน้อยต่อยต่อยขวาปัดซ้าย
เอาแล้วเริ่มจะยิ้มแย่ๆแล้วพี่แดงเอาขวา
โอ้โหสักขวาโอ้ของใหญ่ครับแต่ละของชัยอลาง
อาจารย์ชัยวันสงเอาศอกเอาหมัด
โอ้ ยดักด้วยศอกซ้ายมันซ้ายดักด้วยศอกซ้ายดาวเดือน้อย ต่อยขวาซ้ายลำตัวซ้าย มา
ได้ใหญ่นะชัยอลังได้ใหญ่
แข้งขวาเจอได้มันซ้ายต่อยซ้ายเอ้ามีดาวด้วยศอกขวาซ้ายครับเอ้า เอ้าศอก ดูว่าใครเดินใครดันดัน ศอกซ้ายเอ้าซ้าย
เอาฝันคืนแล้ว
ซ้ายซ้ายเอ้าเจ้าแล้วเจ้าแล้วโอ้ยเจ้าไม่อยู่ ใครโดนใครแค่สิง
เอา
ซ้าย
เอาแล้วจะโดนแล้วจะโดนเสีย
เสียบซ้ายซ้ายซ้าย
เอา
ศอกขวามาต่อยซ้าย ศอกซ้าย โอ้ย
มวยไทยเลือกใคร
ใครใครครับแล้วแจกแล้ว ซ้ายโอ้ย ซ้ายได้ ซ้าย เจอแล้วเขาซ้ายศอกขวาขวาไป ใครเดินใครศอกซ้าย
เอา เลือดมาแล้ว
ซ้าย
เลือดมา
ขวาที่แล้ว โอ้ ทีบซ้าย ซ้าย ขวาขวาไป
เฮ้ยยังเฉย
ยังอยู่ซ้าย
ยังเฉย
ใครเดินใคร ใครเดินซ้ายลำตัวโอ้ยแตกแล้วแข้งขวาโอ้
โอ้ยอย่าหมดอย่าหมด
โอ้ย ซ้าย
โอ้เล่นกันถึงเลือดแล้วเล่นกันถึงเลือดแล้ว
อ่าเดินต่อ
เอ้ยเลือดใครครับ เอ้ยที่แน่ๆนี่หัวเอาแขนมาคืนด้วยซ้าย
หมัดกับ หมัดกับแข้ง
เอ้ยดาวเหนือน้อยขยับ เอ้ยพอเตะปุ๊บนี่สายมาปั๊บเลย
โอ้โหเจออย่าลบ เอาลงได้ลงได้โอ้ย
เอา
โอ้
ตุ๊บปับตุ๊บเป๋แล้วตุ๊บปับตุ๊บเป๋
ย
หมดยกที่สามครับแฟนๆ
โอ้ ยอะไรจะขนาดนั้น แปดหมื่นสี่พันครับแข้งขวาครับดาวเหนือน้อย
ทำได้ทำเลยครับยกสี่ยกสำคัญครับ
ออกได้ก็ต้องออกครับมวยไทยนะ
แม่
ต้องต่อเนื่อง
เดี๋ยวมาบ่นว่าแพ้ได้ยังไงครับไม่ฉะนั้นต้องออกเลยครับ นี่พยายามแม่
เออคิดช้าทำช้านี่ลำบากแน่นอนครับแต่เริ่มก่อแล้วเดี๋ยวนะของ แข้งซ้ายตอกซ้ายจับนายอ่ะ
วงในครับวงในพี่เด่น
เอาเอา เอา
ขวามา
โอ้มา มีศอกมีเข่ามาแล้วต่อยซ้ายลำตัว
เออ
ชัยลางดาวเหนือน้อยเดินต่อโอ้ยโดนจับในแล้วศอกซ้าย
เออ
เดินครับดาวเหนือน้อย
คิ้วขวาของทางด้านนี้
เอาตัวก่อน
ดาวเหนือน้อยนี่เลือดซิบๆครับตั้งแต่ยกสามครับแม่ดูว่ายกสี่ครับก็แข้งขวาไป
แข้งขวา อ้าว
เออ
เอามาแล้วเทขวา
เออชัยล่างนี่ไม่บังเลยนะ
ต้องว่าได้ต้องว่าเลยออกได้ออกเลยครับ
เออเดิน
อ๋อ ยกสี่ครับทำได้ต้องทำแข้งขวาอ้าว ได้ไปสองแข้งแล้วแต่ละของดาวเหนือน้อย ว่าได้ว่าเลยครับทำได้ทำแข้งขวาซ้ายอ้าว โอ้เอา ว่าได้ต้องว่าเลยทำได้ทำเลยครับ ต้องต่อเนื่องแข้งขวา อ๋อรับไปสามแข้งแล้วแข้งขวาไป
เออรับแล้วต้องจ่ายนะรับแล้วต้องจ่ายนะ
โอ้ ย ถีบซ้าย เดินต่อครับแต่ด้านของซ้ายลำตัวแข้งขวาโอ้ยซ้ายซ้ายซ้ายโอ้ยดับ
เอา
ซ้ายซ้ายโอ้ย
ปัดศอกปัดปัดศอก
โอ้ ยซ้าย แข้งขวาได้ได้ได้ หมัดกับแข้งโอ้ยแข้งขวาอีกแล้ว โอ้ยหมัดซ้ายหนึ่งสอง แข้งขวาเอาโอ้ย
เอาแล้ว
ฉีดยาแล้วขวาซ้ายซ้ายซ้าย โอ้ ย ว่าได้ต้องว่าเลยทันโบโอ้ยขวาอีกแล้ว โอ้ย
ต้องบอกว่าขวาเน้นๆขวา
โอ้ยแต่ละเม็ดแต่ละดอกครับ
เอาชนะ รับแล้วจ่ายไหม ขวา
โอ้ย เมมัดกระแทกไข่แข็ง โอ้ย โอ้ย ยกที่สี่สี่ก็จะ
สี่ เออแบบนี้งานเข้าแล้วพี่เลี้ยงเข้าแล้ว
อะไรจะขนาดอะไรจะขนาดนั้น โอ้ยครับ มาดูว่าครับหมัดมวยครับมันเกิดได้ทุกขณะ ทุกเวลาครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะอย่าทำเป็นเล่นนะอย่าทำเป็นเล่นนะ โอ้ยครับยกห้าแล้วอย่าทำเป็นเล่นนะครับเอาวะ ดูเก๋าครับเก๋าเอาอยู่ไหม โอ้
ยกห้ายกสำคัญ
อย่าทำเป็นเล่นนะมวยไทยยุคนี้สมัยนี้เอาแล้ว มาโอ้เลือกกันเอาทะลักกันซ้าย
ละเลงเลือดกันแล้วครับเอา
แช่ล้างครับ โอ้ยซ้ายกับขวาหนึ่งสอง ได้เดี๋ยวเดินลากไป โอ้ย อี โอ้โห ล็อกล็อกไป มาล็อกแล้วเขาไหนใครตีใคร เต้นเข้าขวาแชร์ลาง ล็อก เข้าขวาแชร์ลาง โอ้ยคนหนึ่งเลือดทะลักที่คิ้วเข้าโอ้ขวาไปแชร์ลางไปซ้ายเอา
เอาแลกแลกเข้าไป
อย่านะ ล็อกตีเข้าขวา เอาใจเลยยัง เอา เอาแล้วเอาอย่าช้านะอย่าช้าเอาพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเลยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงว่าได้แต่ว่าต่อยซ้ายล็อก ล็อกมายัง มาศอกขวาไป ตีเข้าขวา
พี่เลี้ยงลงด้วยพี่เลี้ยงลงด้วย
พี่เลี้ยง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  ไอ้เน็ตเน็ตเน็ตพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง ต้องเอามากันได้ครับโอ้โหมาได้กันได้ไป โอ้ ยกที่ห้ายกสุดท้าย
โอ้
โอ้
ต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับพี่เลี้ยงลงก่อนพี่เลี้ยงลงก่อน
พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงขอความกรุณาด้วยพี่เลี้ยง พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงลงก่อนพี่เลี้ยงลงก่อน
เฮ้ยเน็ตเน็ตเน็ตไอ้ชายเน็ต
เออชายนิดชายนิดลงก่อนลงก่อน
ชายเน็ตลงมาเน็ต ชายเน็ตชายเน็ต โอ้ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอาครับไม่เอาครับไม่เอา โอ้ ขอความกรุณาเน็ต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  เน็ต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  เอาเก่งเก่ง โอ้ ไม่เอาไม่เอาครับไม่เอาครับโอเคครับโอเค
เอาลงก่อนครับลงก่อนลงลงลงก่อนครับลงกันก่อน
ขอบความกรุณาครับความกรุณา โอเคครับโอเคโอเค โอเคครับโอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นาทีกว่านาทีนาทีสี่สิบวิ ตีปกติจะ สามนาที เป็นเป็นนาทีนาทีกว่าเนาะ พอดีที่เลยครับท่านนั่นเลย อ๋อเด็กที่กันไปไปไปหาดอกแต่ตีไว้โหด ไว้โหด ตีไว้ดี
เอาขอบคุณวันนี้นิดนึงครับโอเคครับโอเคครับโอเคครับบ้านพี่บางน้อง โอเคครับโอเค
ตีไว้ดีตีไว้ดีเมื่อกี้ ไม่ได้เข้าหางไว้หรอก นี่แหละมันบ่มีนาฬิกา แม่ครับแม่ เหตุผลเหตุผล เอออย่างนี้แต่มันมีนาฬิกา ว่าไอ้ไอ้เขาก็จับมือกันแล้วเขาก็
โอเคครับโอเคครับ
แต่มันเร็ว